รายการนี้เป็นรายการทั่วไปไม่มีสาระ ถ้าจะหาสาระเชิญไปดูรายการอื่น
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ เพิ่มไปโคนนะครับ
สวัสดีครับผม
ได้อีกนิดนึงครับได้อีกนิดนึงเพิ่มไปโคนนิดนึง
สวัสดีครับผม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 
อะไร
น้องน้องน้องรถไอโคหน่อย
มันไม่ค่อยดีไหมไม่เล่น เป็น พบกับรายการ ST.BAND ครับ ST.BAND จากที่รอมานานครับเทปสามเราก็ทำให้คุณสมใจผมอยากจะบอกว่างานครั้งนี้ทุ่มเทมากครับเทปสามนี่เป็นอะไรที่ทุ่มเทมากก็ทุ่มเททุกๆเทปนะครับแต่ครั้งนี้มันอาจจะพิเศษนิดนึงดูดีเจเพียวดีครับทำหน้า
ไม่มีสาระเลยครับ
ก็อยู่แล้วครับไม่มีสาระอยู่แล้วครับ
เป็นคอนเซปต์ของรายการเรานะครับ
ใครอยากมีรู้ฮะไปดูรายการอื่นครับ
ใช่ ดีเจเพียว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 น้องน้องน้องไอโคน้องไม่ไหวนะน้องน้องลดหน่อย
รู้สึกว่าท่านพิธีกรนี้ ทำเองนะครับ ไม่เกี่ยวกับทางมิกนะครับ
เราสงสัยมาผิดรายการ จากที่หายกันไปนานนะครับคุณผู้ชมอยากรู้ไหมครับว่าพวกเราหายไปไหนกันมาเริ่มจากคนแรกครับเจโปก่อนครับ
ครับผมหายไปก็เตรียมงานที่จะทำเทปนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือผมไปฟิตซ้อมตัวมานักกีฬา
ในกีฬาอะไรครับ
ฟุตบอลครับเตะบอล
ไม่ทราบว่าคุณไปเล่นรายการไหนครับ
วูดดี้เกิดมาโชว์ไม่ใช่ฮะวูดดี้เกิด
วันนี้เกิดมาคุยครับ
วูดดี้เกิดมาคุยครับ
เบลอหมดเลย
ซ้อมเยอะไงครับ
เบอร์รักแถบ ถามดีเจเพียวครับดีเจเพียว
ว่าไงครับดีเจครับ
ไม่ทราบว่าคนไปไหนมาครับ
เสียงในฟิล์มอ๋อครับหลังจากหายหน้าหายตาไปนานนะครับช่วยทางบ้านครับพอดีทางบ้านมีธุรกิจนะครับกิจมืดครับ
อ๋อธุรกิจมืดอ๋อสงสัยจะ
ครับ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนครับ
ธุรกิจอะไรนะครับธุรกิจมืด
ผมไม่บอกได้ไหมครับ
ทำไมล่ะครับมันเป็นธุรกิจที่ได้เงินเยอะนะครับผิดกฎหมายไหมครับ
มันโดด ไม่ผิดครับ
ทำอะไร
มันคือมันคือธุรกิจอะไรล่ะครับ
อะไรโดด
หากบครับหากบครับหากบครับ
บ้านเราเรียกก้านเขียดครับก้านเขียด
หากบหาเขียดครับตอนกลางคืนครับช่วงนี้เป็นหน้าฝนครับออกเยอะมากเลยครับ
คุณหายไปแค่นี้แหละครับคุณไปก้านเขียดแค่นี้แหละครับ
เอาแค่นี้แหละครับ ไปแค่นี้แหละครับ แล้วคุณล่ะครับไปที่ไหนมาบ้างครับ
สำหรับผมนะครับมีหลายงานนะครับไหนจะเดินแบบออกรายการนั่นออกรายการนี่ผมก็อึดอัดเหมือนกัน
ในแบบกว่าน้ำปลาครับ
ไม่ใช่ครับเอาความจริงแล้วกันครับมีสาระหน่อยคือช่วงนี้ครับแข่งกีฬาไปคัดแพ้ยูไนเต็ดแต่ผมไม่ค่อยมีเวลาครับไหน
ติดอะไรครับติดอะไรครับ เขาไม่เอาครับ
มันก็มีส่วนครับเขาไม่ได้เห็นที่หน้าตา
กันครับ ครับไว้อะไรนะครับ
อีกอย่างหนึ่งก็ไปเตรียมงานที่จะมาอัดเทปสามด้วยครับพวกเราสามคนครับทำใจ
ใครตายครับทำใจครับใครตายครับ
ไม่ใช่ครับ เราตั้งใจทำมากครับเทปสามเราจะไม่ให้แฟนๆหรือแฟนเพจผิดหวังครับถ้าใครอยากติดตามเราครับตามแฟนเพจชื่อข้างล่างได้ครับแฟนเพจของเราคือ
ST.BAND Channel นะครับผลติดตามจากแฟนเพจครับรู้สึกดีมากเลยครับขอขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการของพวกเราครับถึงแม้จะไร้สาระนะครับพวกเราทำด้วยใจนะครับ
น้าหลอก
ขอบคุณครับ วันนี้ครับเราพาทุกท่านมาที่ เอส ที Stadium ครับณกรุงประตูมานะครับ เราจะพาทุกท่านมาชมการเตะจุดโทษครับระหว่างพิธีกรของเรานะครับโป๋ฟองเบียร์นะครับ เท้าหนักครับเท้าหนักมากเลยครับ
ครับลูกเตะสายฟ้าครับลูกเตะสายฟ้า
และ ขาขาดไปข้างหนึ่งครับ รถไฟฟ้าช็อตครับกับนักฟุตบอลของโรงเรียนสาธิตเทศบาลบ้านเชตวันของเรานะครับ วันนี้นี่ครับเบอร์สิบสองครับ ดูข้างหลังเหมือนโทมัสโคซ่าเลยครับกองหน้าแพร่ยูไนเต็ดครับ
ช่วงนี้กำลังฝึกซ้อมครับคือจะไปแข่งกับบาร์เซโลนาครับบาร์เซโลนาเขาขอตัวไปอุ่นเครื่องครับเดี๋ยวเราไปคุยกับเขาเลยครับว่าเขาเป็นยังไงประวัติยังไง
มาแล้วครับฟุตบอลลูกฟุตบอลมาแล้วครับ เท้าหนักครับ
กับโดนหัวพิธีกรครับเราไปเลยครับผม
วันนี้เรารู้สึกเป็นเกียรติมากครับเราได้ยืนอยู่กับนักฟุตบอลระดับหมู่บ้านของเรานะครับ ทางรายการเรารู้สึกมีเกียรติเป็นอย่างมากครับที่นักฟุตบอลคนนี้
เกียรติเลยครับสมเกียรติเลย สมเกียรติ ไม่หาครับต่อครับต่อต่อ
วันนี้พร้อมไหมครับที่จะดวลจุดโทษกับพิธีกรของเราครับ
โอ้เต็มร้อยครับ เต็มล้าน
เต็มร้านนะครับมีความพร้อม สุดยอดไปฟิตยังไงมาบ้างครับกินอะไรมาบ้างครับวันนี้ครับ
ไม่ได้กินสักอย่าง
คุณมีแรงไหมครับ
ไม่มีครับ
ใช้ใช้สมองครับงานนี้ต้องใช้สมองไม่ใช้แต่กำลังครับ
สมองอย่างเดียวสมอง
ใช้ความสามารถ เป็นเนน้อยเจ้าปัญญาครับ โนบิตะ
น้ำลายแตกหัวครับงานนี้นะครับ ครับ อีกคนหนึ่งครับ พิธีกรของเราครับคู่ต่อสู้กับนักฟุตบอลในวันนี้นะครับมานี่
โอ้โหครับ
โอ้เดือดมากเลยครับพิธีกรของเราครับมีความพร้อมมากแค่ไหนครับที่จะดวลแข่งกันในวันนี้ครับ
เตะครับเตะครับ
ขอมา วอร์มรอมาสามชั่วโมงแล้วครับ
อ๋อนักข่าวตั้งแต่แปดโมงนะครับวิ่งรอบสนามรอ
ใช่ครับ ตื่นเช้ามาฟันแฟงฟัน
มันไม่ได้แปลงครับมันไม่ได้แปลงวันนี้ฟิตฟิตยังไงมาบ้างครับกินอะไรมาบ้างครับ
ฟันไม่แปรงครับ ไม่ อะไรเข้าปากเคี้ยวได้ผมกินหมดอ่ะ
อ๋อหญ้าครับเช่นหญ้าครับเมื่อกี้ถอนหญ้าอยู่ครับกินหญ้าครับ
ใช่ครับ
วันนี้ครับคุณ
แรงควายนะครับกับ
วันนี้คุณรู้สึกไงครับเจอคู่ต่อสู้แบบนี้ครับ
ผอมแห้งแรงน้อย
อะไรนะครับ
อ๋อ
ผอมแห้งแรงน้อย
อ๋อแล้วคุณล่ะคุณคิดว่ายังไงคู่ต่อสู้วันนี้
ตัวใหญ่ผมไม่กลัวนะ
อ๋อใช่ครับ กติกาของเรานะครับการเตะลูกจุดโทษนะครับถอดรองเท้าก่อนนะครับเดินมาครับนำลูกฟุตบอลวางนะครับตั้งให้ได้ระดับที่ตัวเองต้องการนะครับครับมองไปที่คานนะครับแล้วถอนหญ้าแห้งหนึ่งเส้นนะครับเข้าปากเลยครับเพิ่มพลังครับกลับมาใส่รองเท้านะครับรู้สึกว่าตีนจะเหม็นมากเลยนะครับครับเตรียมตัวครับเป็นพิธีกรของเราครับที่จะเตะจุดโทษเป็นคนแรกนะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับตั้งฟุตบอลครับตามสเต็ปครับ โอ้โหถอดรองเท้าด้วยครับ เดินเข้า เดินเข้าไปครับเก็บมาอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็มาใส่รองเท้าครับ แล้วกลับไปตั้งอีกครั้งหนึ่งครับถอนหญ้าหนึ่งเส้นครับเพิ่มพลังครับ ต่อไปคนที่สองครับ
คนนี้ครับผมปั้นมาดีครับ โทมัสโคซ่า หรือเรียกเขาสั้นๆครับซ่า นี่ครับนี่คือการวัดลมครับวัดลมวัดลมว่าบอลจะไปทางไหนครับเขาจะกะองศาแค่ไหน การส่องมุมครับจะยิงเข้ามุมไหน ดูครับลูกนี้ ผิดพลาดไปเล็กนึงครับลมเรากะไม่ค่อยเท่าไหร่
ลูกที่สองของพิธีกรของเรานะครับ ไม่มีสตรงสเต็ปอะไรนะครับโอ้โหฟังครับว่ามีหนูอยู่ข้างในหรือเปล่าครับดมด้วยครับดมด้วยครับโอ้โห ยอดครับทุ่มเทจริงๆนะครับ ว่าฝีหน้าของเขาครับได้ให้โดนคานได้หรือเปล่าครับ โอ้โหไม่โดนนะครับผิดพลาดไปอีกนะครับ
บ้านผมเรียกว่ากากครับเรามาดูโทมัสโคซ่าคราวนี้ผมหวังว่าคุณจะวัดลมไม่พลาดนะครับเขาลืมไปอีกอย่างครับเขาต้องฟังเสียงดินด้วย ว่าดินน่ะจะกะองศาเท่าไหร่ ลมจะกะองศาเท่าไหร่ ถ้าเป็นไม่ได้ก็หาตั๊กแตนมาสักหนึ่งตัวมาช่วยวัดลมอีกแล้วครับวัดลมวัดลมโทมัสโคซ่าว่าไงลมตรงนั่นนะครับ เพราะดินครับว่าตรงไหนแข็งตรงไหนนิ่ม สาสาเหตุของการยิงลูกนี้ผมไม่รู้จริงๆแต่การวัดลมถูกต้องครับทุกอย่างเราไปดูฝ่ายพิธีกรครับ
ลูกที่สามของพิธีกรนะครับ เขาจะทำได้หรือไม่นะครับตอนนี้ยังยิงไม่เข้าทั้งคู่นะครับ ไปแล้วครับ โอ้โห
มีแค่นั้นแหละครับฝีมือของพิธีกรกากๆแบบกากๆสไตล์กากๆดูไอ้ซ่าของเราครับไอ้ซ่า ประวัติของเขาครับเป็นนักมวยเฮฟวีเวทที่สวนลุมพินีครับสถิติ ตีมาหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งครับแพ้ทุกครั้งเอาครับโทมัสโคซ่าครับตานี้เขาไม่วัดอะไรแล้วครับแต่เขาเล่นท่าเอาครับ ไม่ใช่นี่คือการหลอกชนิดหนึ่งครับที่นักฟุตบอลไม่เคยจะรู้ครับการหลอก แต่ก็ไม่สำเร็จครับ โทมัสโคซ่าเราถ้าเป็นทีมผมเนี่ยผมขายไปแล้ว
ครับลูกที่สี่ครับของพิธีกรครับสถิติการขึ้นชก ขึ้นสังเวียนมาหนึ่งร้อยสิบหกครั้งครับ แพ้ทุกครั้งเหมือนกันครับ โดนกรรมการปรับแพ้นะครับไปกัดหูกรรมการนะครับ
ไม่มีลีลาไม่ต้องลีลามาก
โอ้โหเฉียดไปนิดนึงนะครับ
เป็นลูกที่สี่ของโคซ่าครับตามหลังอยู่หนึ่งลูกครับรอบนี้ผมได้ข่าวว่าเขาจะใช้พลังจิตครับพลังจิตเรียกลมปราณทั้งหมดของร่างกายครับ เขาเดินไกลมากครับ เดินไกลมากเขาเดินไปแล้วครับเขาเดินไปแล้วเขาเดินไปแล้ว เขาชิปลูกนี้ครับโอ้โหครับตาข่ายดิ้นครับ
ครับลูกสุดท้ายนะครับของพิธีกรของเรานะครับ มาดูกันว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ ทำไม่ได้นี่เสียชื่อเลยนะครับ โอ้โหครับลูกสุดท้ายครับต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ โอ้โห ถอนนะครับถอนครับ เดี๋ยวทางเราจะจ้าง
แล้วเขาก็ไปตั้งที่อื่นครับ ถอนที่นั้นเขาไปตั้งที่อื่น
ไม่ทราบว่าเขามีจุดประสงค์อะไรนะครับการถอนหญ้านะครับ โดนเหล็กหลังประตูครับ
ลูกสุดท้ายของโทมัสโคซ่าหรือไอซ่าครับ เขาจะเล่นสไตล์แบบคาร์ลอสลูกนี้ครับเขาต้องหันไปกดบีบีก่อนหนึ่งครั้งเพื่อรวบรวมสมาธิครับ
นี่ครับนี่ครับโอ้โห
ข้างบนครับรวบรวมสมาธิเขาจะทำได้หรือไม่ครับช่วยกันลุ้นนะครับลูกนี้โทมัสโคซ่า แต่เขาก็ทำไม่ได้ครับต่อให้สิบคาร์ลอสทั้งเมสซี่โรนัลโดครับ
ต่างฝ่ายต่างทำไม่ได้ครับเราจะต่อไปอีกนะครับยิงลูกจุดโทษชนคานครับ ตอนนี้จุดโทษลูกที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกครับหอบกันเป็นแถวเลยครับตอนนี้ครับพิธีกรเราก็ง่วงนะครับเมื่อไหร่จะเตะได้นะครับ เริ่มเลยครับ ลูกที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับ เหมือนพยาธิโดนยาถ่ายนะครับ
ถ่ายแล้วถ่ายอีกครับ
ไปดูโทมัสโคซ่าอีกครับ โอ้ยาครับยาครับไม่พอใจครับ โทมัสโคซ่าครับตื่นหรือยังครับตื่นหรือยัง โอ้ครับอ่อนเพลียมากครับ
หน้าคนขนถ่าน
โอ้โห
ตอนนี้ครับ นี่ครับตอนนี้
แพ้แล้วครับโอ้โ
กับโอ้โหครับโทมัสโคซ่า ทำสำเร็จแล้วครับทำสำเร็จโทมัสโคซ่า
ทำได้แล้วครับ
เขาเป็นสุดยอดอันดับหนึ่งครับของเมืองไทยครับที่เตะลูกจุดโทษลูกที่ร้อยกว่า
แต่เขา
ผมรอมาตั้งนานถ้าเป็นไปได้ผมจะไม่เอามาเตะครับครับช่วงต่อไปครับเดี๋ยวเราจะให้นักกีฬาเราพักในแป๊บนึงครับโทมัสโคซ่ากับพิธีกรสุดท้ายครับเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์เขาครับว่ารู้สึกยังไงกับการเตะฟุตบอลในวันนี้ครับพักโฆษณาสักแป๊บครับเดี๋ยวเรามาเจอกัน รู้สึกลงไปมืดๆหรือว่าเราคิดไปเอง ไม่ใช่แล้ว นี่ครับเราจะมาถามกับโทมัสโคซ่าครับว่าเขาดีใจแค่ไหนครับที่เขาแข่งได้ชัยชนะอันยิ่งใหญ่หลวงในการแข่งในครั้งนี้ครับ ตื่นครับตื่นตื่น
มีอะไรครับ
ผมอยากจะถามคุณว่าคุณดีใจขนาดไหนครับที่ชนะ ในการแข่งขันในครั้งนี้ครับ
อะไรนะครับ
เอาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โทมัสโคซ่าหูตึงครับเราจะมาถามว่าการแข่งในครั้งนี้ครับคุณรู้สึกดีใจขนาดไหนครับ
ดีใจมากครับ
มันอยู่แล้ว
เอออยู่แล้วใช่ไหมดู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 
กากกูก็เห็นครับ
กาก
กาก
กากนี่กากจี้ทุย
กาก กาก
ทุยทุยทุย
อ่าสวัสดีครับ เป็นยังไงรู้สึกไงบ้างครับที่แพ้
ผมไม่เสียใจนะครับกับการแพ้ในวันนี้ครับผมไม่สนใจเสียงนกเสียงกาทั้งหลายนะครับ
คุณทำ
อ่าต้องสัมภาษณ์มึง
อ้าวเอาละครับ
วันนี้ครับคุณไม่ต้องมาเสียใจนะครับโอกาสหน้าเราแก้ตัวใหม่ได้นะครับคุณว่าไงครับ
ก็มันก็ต้องมีแพ้มีชนะอยู่แล้วครับ
นั่นแล้วก็แพ้ประจำกากไงครับกาก
กาขี้
ที่แพ้ครับเป็นเพราะมื้อเช้าของผมไม่ค่อยจะอร่อยสักเท่าไหร่
กินอะไรมาครับกินขี้ กินขี้วันนี้นะครับเราขอขอบคุณกับผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนะครับถึงแม้จะมีคอมเมนต์กันบ้างนะครับไม่เป็นไรนะครับ เอ ที Stadium ของเรานะครับฆ่ากันตายก็ยังได้ครับขอขอบคุณกับนักเตะทั้งสองฝ่ายนะครับขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บ
ขั้นตอนการลงโทษขั้นตอนที่หนึ่ง มัดเชือกฟาง
เข้ามาไหมมามัด
มามัดหมา ไม่หมา นี่แหละหมา มัดกับดีเจเพียวมัดเลยมัดแขน
ครับ
มัดสองเส้นครับดีเจเพียวมัดสองเส้น เอากบกันครับเอากบกัน หมดแล้ว ชีวิต ขั้นตอนที่สองครับถ่วงน้ำหนักโอลิมปิกอาป้า อาป้า อาไปเดี๋ยวพากันไปแจ้งๆนะครับ เราจะให้นักโทษอยู่อย่างนี้ประมาณหนึ่งปีครับเราจะมาถามความรู้สึกว่ารู้สึกยังไงกับการลงโทษครั้งนี้มั้งครับ
สุดยอดมาก
ฮะ
สุดยอดมาก
อะไรนะ
สุดยอดมาก
แสงมันจ้ามาก
อืมกินเข้าไปดวงตา โอ้ยเป็นดอดซีนั่น
จะไม่ผิดไปรอแล้วนะ
ลองซีมั่ง
ฮะ
ซีนั่น
ลาฟิโน่
เออ
ขอพบกับผู้ชมหน่อยครับเอาหมวกขึ้นหน่อย
ไป โอ๊ะโอ๊ะ
ผมรู้สึกว่านักเลงย่อมไม่เดินข้ามนักเลงครับ
ครับ
คุณตาบอดไหมครับ
ตามบอกครับแค่เสพนิดหน่อย ยังมีแคมปิดไฟตอนนี้
เราจะมาทดสอบความไวของตาคุณแล้วกันครับว่าจะจับได้ประมาณแค่ไหน หมอนับหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม โอ้โห บอกแล้วตาผมมันไว
หมอยังไม่ได้หมุนเลยนะ
ฮะเหรอเฮ้ยไม่ไหวแล้ว ตอนนี้
คือ
ฟันจะบ้องเปล่า น้ำน้ำลายไหล
อะไรนะครับ
น้ำลายไหล
แม่น้ำลายไหลครับเดี๋ยวผมมาออกให้ เปียกซะเหลือเกินโทษของ
อันน้ำอะไรเน่าวะเนี่ย
ฮะไม่รู้สิครับ รู้สึกว่านักโทษเราจะเข็ดจะหลาบนะครับ เดี๋ยวยังไงผมขอลารายการไปกับนักโทษคนเก่งครับ
ครับพอจะล้างนานแล้ว
นักโทษคนเก่งครับมีอะไรฝากบอกท่านผู้ชมนิดนึงครับ
สุดยอดมาก
แสงมันจ้ามากครับแสง
ความกินเมื่อดวงตา
ครับไม่ดูก็ได้ครับแต่ดูกันเยอะๆครับพบกันใหม่ครับในเทปหน้าครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย